คือไปเห็นภาพคลิปนะฮะแล้วก็ภาพข่าวเต็มไปหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับฝรั่งชาวออสเตรียนะครับที่เขาไปเหมาเหมาปั๊มน้ำมันนะฮะเหมาน้ำมันนะครับที่ บริเวณหาดป่าตองนะครับให้กับ นัก ชาวบ้านที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับสามารถที่จะเติมน้ำมันได้ฟรีนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสาม แล้วปรากฏว่าที่คลิปมันแพร่หลายก็คือเป็นภาพที่มอเตอร์ไซค์ต่อคิวกันยาวเป็นกิโลเลยฮะ แล้วตรงเนี้ยมันทำให้เกิดเออเกิดภาพที่ทำให้คนตกตะลึงกันเหมือนกันว่าเออกระทั่งวิธีคิดแบบนี้ก็สามารถได้เหมือนกันไม่ใช่แค่มีการแจกข้าวแจกของกันเท่านั้นแจกน้ำมันก็เป็นไปได้เหมือนกันตรงนี้มีข้อคิดยังไงฮะอาจารย์กับสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์นี้ครับ
การแจกเป็นของดีผมไม่ได้ว่าอะไรในยามที่คนทุกข์ร้อน แต่การแจกนั้นเนี่ยถ้าจะได้กุศล กุศลแปลว่าการตัด ตัดกิเลสของเราเราอยากจะให้ มันจะดีมากเลยจะได้กุศล แต่ถ้ามีมีเจตนาแอบแฝง ผมคิดว่ามันไม่ได้กุศล
อืม
แต่ว่ามันจะได้บาป
อืม
แต่พูดตรงๆผมก็ไม่รู้นะ ว่าเขามีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่า
เจตนาอะไร อืม
ทำไมผมจึงคิดอย่างนั้น
ครับ
บังเอิญผมเห็นคลิปคลิปนี้ มันเป็นคลิปที่ถ่ายจากมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ถ่ายจากท้ายแถวของมอเตอร์ไซค์ที่มาเรียงแถวกันจะไปรับน้ำมันในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสาม
ครับ
จากปั๊มปั๊มเดียวป
ครับ
ั๊มนั้นคือปั๊มบางจาก
ครับ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเข้าคิวอะไรกัน เพราะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไล่จากท้ายเลยแล้วก็มาเรื่อยเรื่อยเรื่อยผมบอกเฮ้ย มันอะไรกันเนี่ย
เป็นกิโล
เป็นโอ้โหเป็นกิโลกิโลวน
<laughs> ฮะ ฮะ
วก ไทยในเมืองเนี่ยวกไปไปแยกนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแยกนี้แล้วก็ไปแยกนู้นอะไรต่อมีอะไรแล้วมอเตอร์ไซค์ก็กระดึบกระดึบไปทีละนิดทีละนิดเพราะว่า
ครับ อืมอืม
แล้วพอไปถึงข้างหน้าอ๋อมันเข้าปั๊มบางจาก
ครับ
แล้วก็ไปเห็นมีข่าวว่ามันมีฝรั่งคนหนึ่งจะแจกน้ำมันฟรีแต่ต้องอยู่ในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
คุณลองคิดดู ฝรั่งคนนี้ หรือปั๊มปั๊มนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ถ้าไม่ บริหารจัดการแบบไม่ดีเลย แบบจะพูดว่าโง่มากๆก็ได้
อืม
แต่ถ้าจะมองว่าเขาฉลาดมากๆเป็นกรดเลยฉลาดแบบสุดๆเลยก็มองได้
ครับ
ผมบอกคุณได้เลยว่าผมไม่รู้ว่าเขาฉลาดสุดๆหรือเขาโง่สุดๆทำไมถึงบอกว่าโง่
อืม
หนึ่ง ถ้าเขาอยากจะได้กุศลกุศลแปลว่าตัดกิเลสของตัวเอง เขาอยากจะได้กุศลโดยการให้ในยามที่คนทุกข์ร้อน
ครับ
ทำไมต้องไปตั้งหนึ่งชั่วโมง
อืม
ทำไมไม่หาวิธีอื่นในการแจก เช่น ให้บัตรคิว ให้คูปอง
ครับ
แล้วก็ ในคูปองหรือบัตรคิวคุณไปโรงพยาบาลคุณเห็นไหมคนมายาวเลยสมัยก่อนไปตั้งแต่ตีห้าตีตีหกโมงเช้ากว่าจะได้ตรวจเก้าโมงเช้าใช่ไหมครับ ตอนหลังเขาก็พัฒนาขึ้นเป็นบัตรคิวแล้วก็มีบัตร
อ่านั่นโรงพยาบาลตรังที่เห็น
โรงพยาบาลทั้งหลายตรังและที่อื่นก็เริ่มทำก็คือว่า
ครับ ครับ
มีบัตรคิวคุณจะมาเมื่อไหร่ มันแล้วก็นัดซะเวลา
อืม
ทำไมปั๊มน้ำมันไม่ออกบัตรคิว หรือเป็นคูปอง แจก คุณเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วคุณมารับคูปองไป
ครับ
แล้วคูปองนี้คุณจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ หรือคูปองนี้ได้เวลาแปดโมงถึงเก้าโมงอีกคูปองอีกชุดหนึ่งได้เก้าโมงถึงสิบโมงอีกชุดหนึ่งได้สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงคุณจะแจกทั้งหมดเท่าไหร่คุณก็แจก
อืม ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็จะทยอยกันมา ใช่ไหมครับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เสีย เสียประโยชน์ของตัวเขาเองในการไปรับจ้างหรือไปในการไปทำมาหากิน
อืม
แต่พอทำอย่างนี้ต้นทุนมันก็เกิดอยู่กับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลย
ครับ
คนที่มาเป็นกิโลกิโลเลยที่มันยาวเนี่ยมันเสียเวลาทำมาหากินต้นทุนเยอะแยะเลย
ฮะ
และคุณรู้ไหมว่าต้นทุนเยอะขนาดนี้เนี่ย มอเตอร์ไซค์ได้กี่ตังค์
คันหนึ่งใช่ไหมฮะ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยเออได้เติมน้ำมันได้กี่ลิตร
โอ้สักกี่ลิตร
เต็มที่ก็สามลิตร นี่เต็มที่นะครับ
ฮะ ไม่ได้เติมมอเตอร์ไซค์นานแล้วเลยลืมแล้ว
บางทีคุณมีอยู่แล้ว
<laughs> ว่ากี่ลิตรฮะฮะ
คุณมีในมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วบางส่วนด้วยน้ำมันอาจจะไม่ได้ถึงสามลิตร
ครับ ฮะฮะ
ตีซะว่าคุณได้เงินมามูลค่าประมาณสักห้าสิบบาท
ครับ
คุณได้ห้าสิบบาท แล้วแต่ว่าคุณต้องมาเข้าคิวกันอย่างนี้ ตกลง คุณ ระบบบริหารจัดการมันมีวิธีอื่นที่จะได้บุญได้กุศลมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าถ้ามองในแง่บริหารจัดการแล้วมองในแง่ว่าโอ้โหระบบนี้มันแย่มากเลยมันไม่คุ้มเลยแล้วไปรบกวนคนอื่นคนอื่นก็จะเดินมอเตอร์ไซค์ก็เรียงคิวกันเต็มไปหมดเต็มถนนหมดนี่อันนี้มองแบบ แบบเขาไม่เก่งเลยเรื่องบริหารจัดการ และการที่จะได้กุศลเลยไปสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่น
อืม
แต่ถ้ามองใหม่ มองว่าโอ้โหไอ้เสือนี่ฉลาดมากไม่รู้จะเป็นปั๊มหรือเจ้าของปั๊มปั๊มนี้หรือจะเป็นฝรั่งคนนี้ผมไม่ทราบ
ครับ
พอทำอย่างนี้มันได้เป็นข่าว ต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการเข้าคิว
อืม
ไม่ใช่เรื่องของข้าต้นทุนมันอยู่กับมอเตอร์ไซค์กี่ร้อยคันที่ที่เรียงคิวกันอยู่
ครับ อืม
ผมไม่เกี่ยวต้นทุนผมไม่เกี่ยว ผมได้แต่ให้น้ำมันแล้วก็บังคับด้วยว่าเฉพาะในเวลาจำกัดหนึ่งชั่วโมง
อืม
ตกลงคุณก็แย่งกันเข้าคิวกันคุณก็ว่าไปผมไม่เกี่ยว แต่ว่าผมได้เป็นข่าว
ได้มูลค่าประชาสัมพันธ์ที่มหาศาลถ้าถ้ามุมนี้อืม
แล้วก็จะมี มหาศาลเลย ถูกไหมครับ
ครับ
ผมจึงตอบคุณได้ว่าผมไม่รู้ละครับว่าเขาฉลาดมากๆหรือเปล่าหรือว่าเขาโง่ ถ้าเขาฉลาดมากๆก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เรียนรู้ และเป็นตัวอย่างให้มอเตอร์ไซค์และชาวบ้านทั้งหลายได้เรียนรู้ ว่ามีคนฉวยโอกาส ในภาวะที่คนเดือดร้อน
อืม
อยู่ในระบบอุปถัมภ์ที่ต้องการของแจกของให้ยิ่งเดือดร้อนยิ่งอยากได้รับ
ครับ
ตกลงอยู่เฉยๆก็เข้าคิวดีกว่า ถูกไหมครับเพราะว่าทำงานทำการก็ไม่ได้ภูเก็ตก็ปิด ก็เอามอเตอร์ไซค์มาเข้าคิว แล้วก็เรียงกัน ทีนี้มันจะติดเชื้อกันมากขึ้นหรือเปล่า
อืม
ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้กับคนที่แจกบอกมันไม่ใช่เรื่องของผมผมแจกอ่ะเขามาเข้าคิวเองอ่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ผมก็ผมก็พอจะมองเห็นอยู่สองอย่างและเราจะต้องจะต้องเรียนรู้ว่า ในทุกสภาวะมันจะมีคนสี่ประเภทบัวมันมีสี่เหล่า และมันก็มีคนที่ ฉลาดอย่างกระกบ
อืม
คุณเห็นคลิปคลิปหนึ่งไหมผมไปเกิดขึ้นเข้าใจว่าจะเป็นในต่างประเทศ
ครับ
เขาให้เข้าคิวโดยการวงไว้ว่าคนหนึ่งไปยืนในวงนี้อีกคนหนึ่งยืนอีกวงหนึ่งอีกคนหนึ่งยืนอีกวงหนึ่ง
อ๋อ เป็นจุดในการยืนอืม
ห่างกัน เป็นจุดในการยืนห่างกันประมาณเมตรเศษ
ครับ ครับ
ปรากฏว่า เข้าใจว่าจะเป็นคนเชื้อสายแขกมั้งครับเท่าที่ผมดูในในในหน้า เขาเอารองเท้าไปวาง แต่ตัวเขาเองไปนั่งคุยกันอยู่อยู่ที่ฟุตบาท ตัวเขาเองไปนั่งคุยกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็แล้วก็มีผ้า ผ้าปิดปากนะครับผ้าปิดปากก็ถอดบ้าง คุยบ้างก็ เนี่ยคนเรามันก็มีมีบัวหลายเหล่ามีวิธีการที่ซิกแซกไปตามเรื่องก็วันนี้ก็สนุกดีที่คุณถามผมเรื่องนี้ผมก็คิดเร็วๆก็คิดได้แค่นี้แหละครับ แต่เขาอาจจะมีเจตนาอย่างอื่นอีกหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับผมคิดได้แต่เพียงแค่ เขาอาจจะฉลาดสุดๆเลยหรือเขาอาจจะคิดไม่เป็นเลยสุดๆเลย ก็ได้
อาจารย์ครับกรณีนี้เป็นฝรั่งแจกแต่เกิดเปลี่ยนเป็นคนไทยแจก อาจารย์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันต่างกันไหมฮะ
ผมยังนึกไม่ออกว่ามันจะต่างกันตรงไหน เพราะตามข่าว
คือถ้าเกิดคนนี้จะลงสสอันนี้เริ่มยุ่งแล้วเริ่มเริ่มมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกแล้วเป็นนักการเมืองเป็น คนในท้องถิ่นเป็นอะไรเงี้ย
คืออันนั้นอันนั้นอาจจะต้องวิเคราะห์ว่าเขาแจก
ครับ
เพราะต้องการอะไรตอบแทน
ครับ
หรือแจกวิธีนี้เพื่อจะประชาสัมพันธ์ตัวอย่างไร
เพราะว่าวิธีแจกเนี่ยปรากฏว่ามันต้องมีตัวเขาอยู่ด้วยอาจารย์
คุณมีประเด็น
อย่างอย่างกรณีเวลาเนี่ยเขาผมเข้าใจว่าเขาก็อยู่ที่ปั๊มด้วยหรือว่าอย่างก่อนก่อนหน้านี้มันก็มีภาพการที่เขามีความใจบุญสุนทานจริงแต่ว่าเวลาแจกกลายเป็นเขาว่าเป็นต้องเป็นคนแจกให้กับมือไงฮะอาจารย์
อืมอืมแต่ว่ากรณีนี้ ผมไม่เห็นในข่าวว่าเขาคือใคร
ครับ
ได้ยินแต่ว่าเป็นฝรั่ง
อืม
แต่ว่าไม่ไม่ไม่มีภาพ
ครับ
ภาพที่ผมเห็นไม่มีคุณคุณเห็นเห็นภาพหรือเปล่า
เห็นภาพนิ่งครับอาจารย์เป็นภาพนิ่งว่ามีเขาอยู่ที่ปั๊มครับผมฮะ
เป็นภาพนิ่ง แล้วมีชื่อไหม
มีชื่อแต่ว่าในหนังสือพิมพ์อาจจะบางที่ลงว่ารู้สึกจะวิลลี่เลยฮะอาจารย์ประมาณนี้ครับผม
มีชื่อหรือเปล่า คือผมก็ไม่รู้เจตนา
ครับ
คือถ้าอยากจะประชาสัมพันธ์ ตัวด้วย มีเจตนาอะไรผมผมยากที่จะรู้ โดยเฉพาะเป็นฝรั่งถ้าเป็นคนจะอาจจะคิด
อืม
หรือว่าถ้าเป็นปั๊มน้ำมันก็อาจจะคิดได้ว่าเขาต้องการจะ
ครับ อืม
ประชาสัมพันธ์ปั๊ม
ครับ
แต่ว่า อันนี้ผมผมไม่ทราบจริงๆว่าแต่ว่าคุณมีประเด็นถ้าเป็นคนไทย อาจจะต้องระแวงมากกว่าเป็นฝรั่งไหม แต่แต่อย่างนั้นก็ตามฝรั่งคนนี้เป็นใครเบื้องหลังเป็นอย่างไรเขาคิดจะไปทำอะไรต่อ
อืม
ผมก็ไม่ทราบ
ครับ
นะครับ
อืม
ต้องไปดูประวัติเขาแล้วต้องตามกันต่อว่าตกลงเขา เขาต้องการทำอะไรต้องการประโยชน์อะไรจากจากงานนี้
อืม ครับถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ทำดีแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังว่ามันอาจจะเป็นการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจารย์
ก็มันมันมัน มันถูกตังค์นิดเดียว คนหนึ่งเท่าคุณจ้างคนห้าสิบบาทมาเข้าคิวอะ
อืม ครับ
ถ้าสามลิตรนะหรือว่า รถคันหนึ่งสามลิตรหรือไม่ถึงสามลิตรเนี่ย เพราะว่ามันต้องมีน้ำมันอยู่แล้วถึงขับมาถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ตีซะว่าห้าสิบบาทจ้างคนมาประชาสัมพันธ์ให้ตัวเองห้าสิบบาท
ครับ
ต่อคนคุ้มจะใจชักเลย ถ้าจะมองในแง่นั้นนะครับ
อืม ครับครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดไลฟ์สดนะครับจาก Facebook หมาเฝ้าบ้านรายการมุมมองเจิมศักดิ์นะครับ ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์ถูกใจกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube WATCHDOG Channel นะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากพวกเราแล้วก็กลับมาดูรายการของเราได้สามารถติดตามคลิปเบื้องหลังนะครับคลิปเล็กๆน้อยๆสั้นๆทั้งหลายทาง WATCHDOG Channel ได้เช่นกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ